วันนี้เราจะมาดูตัวเครื่อง D-station ซึ่งมีสองขนาด เป็น face scan ได้ด้วย แล้วก็หน้าจอ touch screen เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆก่อนแล้วกัน วิธีการ add user ไม่ยาก เพียงแค่กดเมนูที่หน้าตัวเครื่อง แล้วก็ไปที่ user แล้วก็ user management แล้วก็ไปที่ new เราก็จะสามารถ add user ได้เลย ตรงนี้สำหรับถ่ายรูปพนักงานลงไป ส่วนถ้าต้องการเก็บลายนิ้วมือ ก็ให้กดลูกศรเลื่อนลงมากันหนึ่งครั้ง แล้วก็จะสามารถเก็บลายนิ้วมือบัตรแล้วก็หน้าได้เลยนะ ส่วนฟังก์ชันตัวเครื่องก็จะมีหลายฟังก์ชันด้วยกัน หลักๆที่เราใช้งานจะมี สาม ตัวจะเป็น Fast Mode Twin Mode แล้วก็ Fusion Mode Fusion Mode คือในกรณีที่นิ้วไม่ผ่านก็จะสแกนเป็นหน้าต่อ ส่วน Fast Mode คือใช้นิ้วอย่างเดียว ถ้าเป็น Twin Mode คือมาพร้อมกันสามารถสแกนพร้อมกันได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูตัว Twin Mode ก่อน สามารถต่อกันสองแถวมาพร้อมกันได้เลย ความเร็วในการสแกนก็คงไม่เกินหนึ่งวินาที ถ้ากลัวเรื่องความช้า พอสอง นึกยังอะไรไม่ออก ตื้อตัน อันนี้เป็น log สำหรับในกรณีที่สแกนแล้วไม่ติดให้เก็บหน้าเอาไว้ เพื่อให้พนักงานเป็นการยืนยันว่าเมื่อเช้าสแกนไปแล้วไม่ผ่าน แต่มีรูปเขาอยู่นะ มีวันที่บอก มีเวลาบอก แล้วก็เป็นบอกเป็นวินาทีได้ด้วย นี่ก็เป็นภาพที่หนึ่งสองเก้าเก้า โอเค stop ก่อน จะ stop แล้วใช่ไหม?